ง่ายขึ้นเรื่อยๆ คุ้นชินในราคะก็จะราคะเยอะขึ้นเรื่อยๆ คุ้นชินในการอยากได้อยากมีอยากเป็น อาการพวกนี้ก็จะคุ้นชินมากขึ้นเรื่อยๆเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเราทำตามมัน แม้แต่ทานศีลภาวนาทีเนี้ยในฝั่งกุศลตอนแรกมันอาจจะยังไม่พอใจเลยแต่ทำไป พอได้ทำเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเราหมุน ติดเครื่องอะไรสักอย่าง มันไม่ได้ติดเลยในรอบเดียวด้วยแรงเหวี่ยงด้วยหลายๆอย่างทีเนี้ยพอมันเริ่มติดละ สังเกตยังไงใจเนี่ย หนูเคยมีช่วงหนึ่งที่ วันไหนที่หนูไม่ได้ใส่บาตรหนูรู้สึกว่าหนูอยู่ไม่ได้ ติดขนาดนั้นเลยนะพี่หนึ่ง จนประมาณบ่ายจน โอ้มาบ่แล้วถ้าเป็นภาษาเฮาคือบ่แล้วได้ไปซื้อของไปวัด คือด้วยเวลาไม่ว่างแต่ทุกอย่างคือมันเหมือนก็ มันใส่สัญญาให้ตัวเองไว้แล้วว่าต้องทำอย่างน้อยๆเราไม่ได้ทำอะไรเลยขอได้ให้ทานขอได้ใส่บาตร เนี่ย เป็นทุกข์กับการไม่ได้ทำ ทีเนี้ยก็เลยเริ่มเห็นความเปลี่ยนของตัวเอง คนเขาทุกข์เพราะไม่ได้ไปเที่ยวทุกข์เพราะอย่างอื่นไอ้เราทุกข์เพราะไม่ได้ไปวัด <laughs> มันเริ่มเห็นความแตกต่างแต่ถามว่า จะให้ไปอยู่จริงๆก็ยังไม่พร้อม เริ่มมีคำถามแต่เริ่มพอใจกับการที่ ถ้าเป็นภาษาเนาะอาสาไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้คืออยากทำมากเลย ยิ่งแต่ก่อนเนี่ยอยู่กับมีแต่คนแก่พี่หนึ่ง60 70 80 90ไป เวลาท่านเรียกทำอะไรก็จะรีบ ทำกับข้าว ถางป่า ไปทำปูฟางจัดดอกไม้รับแขกทำคือทำทุกอย่างขัดหม้อ อยากทำด้วย <coughs> จนมันเริ่มแบบขยับเข้าไปขยับเข้าไปเรื่อยๆ เวลาเห็นพระเห็นอะไรนั่งอยู่เยอะๆเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าความรู้สึกนะ โอ้เราเกิดไม่ทันพระพุทธเจ้าอย่างน้อยๆเราได้ทำแค่เนี้ย ก็ยังดียังมีวาสนาเราจะพยายามทำเต็มที่ เราจะไป นิสัยตรงนี้ก็เลยเหมือนค่อยๆขยับขึ้น จนจากแรกๆทำด้วยความสนุก แต่มันสนุกมากเลยนะไม่รู้ว่า ความรู้สึกรู้แค่สนุกสนุกจริงๆเวลาได้ไปวัด <coughs> ได้เจอพระ <coughs> แต่ช่วงที่มาเริ่มสนุกคือ เริ่มเจอใหม่ละ ประมาณก่อน3 ปีมั้งก่อน3 ปีที่จะมาเจอหลวงตาเนี่ยใหม่จะไปช่วยทำ อยู่ที่วัด 3-4 ปีนี่แหละถ้าหนูจำไม่ผิด พูดมาถึงตรงนี้ นึกถึงครูบาปู
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับครูบาปูเริ่มที่จะนะแสดง
พรุ่งนี้ฝาก ญาติธรรม มาฟังครูบาปู <laughs> ครูบาปู 1 ทุ่มทำไมถึงต้องพูดถึงครูบาปูครูบาปูเป็นคนบ้านเดียวกัน เป็นคนนาเยีย แล้วก็เป็นญาติธรรม เป็นกัลยาณมิตรถือเป็นพี่ชายอีกคนหนึ่ง ที่รู้จักกันมา ยาวนานนะ ยาวนานค่อนข้างยาวนาน พอสมควร แต่ก่อนเวลาหนูทำ น้ำปานะ ทำของถวายพระ ก็จะได้จากครูบาปูครอบครัวแม่ใหญ่นอมนี่แหละ ครอบครัวของใหม่เนี่ย ครูบาปูก็จะไปช่วย เสิร์ฟไปช่วยถวายของพระ เพราะงานก็จะมีทั้งกลางวันกลางคืนก็จะมีผู้ชายไปช่วยถวายของ สิ่งหนึ่งที่เห็น ในครูบาปู คือความเข้มแข็ง ความอดทน ถือว่าเป็นคนเด็ดเดี่ยว รถคันแรกของ รถตู้คันแรก MG ก็มาจากครูบาปู ดาวให้ หนูจำได้เลย ปีนั้นหลวงตาบอกว่าปีที่6กูต้องมีรถตู้ เอ้า คือยังอยู่กระต๊อบอยู่เลยนะพี่หนึ่ง ใครจะมาถวายรถตู้ มันมองยังไงก็มองไม่เห็นน่ะ ไม่มีใครมาถวายเดี๋ยวสิ่งที่กูพูดจะผิดพลาดไปใครจะไปดาวให้กู <laughs> จริงๆ แต่รายละเอียดจำไม่ได้ก็เลยคุยกันไปคุยกันมาจนครูปูเป็นเจ้าภาพให้ณตอนนั้น ไม่ได้คิดว่าจะดาวด้วยนะจะไปซื้อรถมือสองเพื่อใช้งาน แต่พอไปดูรถทีเนี้ย ครูปูถวายเงินช่วงเข้าพรรษาปี62ถ้าจำไม่ผิดนะ62หรือ63นี่แหละ น่าจะ63หลวงตาบอกว่าจะไปซื้อรถออกพรรษาพี่หนึ่ง 500,000เข้าบัญชีหลวงตาวันนี้ พรุ่งนี้เช้าไปดูในเหลือ 400,000หนูก็เลยบอกว่าเอ้าหลวงตาทำไมเงินมีเท่านี้ อ๋อกูให้เขาไปแล้ว 100,000ซึ่งนะตอนนั้นไม่มีตังค์เลยนะอันนี้คือพูดสมัยแบบ <laughs> เอ้า ถ้างั้นหนูนิมนต์ไปวันนี้เลยค่ะ <laughs> ถ้ารอให้ถึงออกพรรษาหนูว่ารถก็ไม่ได้เงินก็หมดแน่นอน <laughs> ก็เลยไปดูในวันนั้น พอไปดูรถ ก็ไม่ตกลงไม่ได้ทีเนี้ยก็ไม่ได้ก็เลยไปดู MG ก็เลยเป็นที่มา หนูเคยโพสต์ไว้ว่าครูบาปูเนี่ยพกเงิน500ถวายเงิน500,000สมัยนั้น ก็เป็นสิ่งที่ ภาษาก็ใช้คำว่าอะไรอะ ทำในสิ่งที่ทำได้ยากอะตัวเองนี่แทบไม่กล้าใช้เงินเลยนะ แต่กล้าถวายได้เนี่ยมัน ดูความยิ่งใหญ่ตรงนี้แหละเนี่ย แล้วสิ่งหนึ่งที่หนูเห็นในครูบาปูในแม่ชีพูน คือครูบาอาจารย์สั่งอะไรรอบเดียวจบ รอบเดียวจบเลยนะ แม้แต่การบวช ครูบาปูเนี่ยมาหนูจำได้เลยวันนั้นเนี่ยครูบาปูปวดท้องมาก มาทำศาลานี่แหละถ้าหนูจำไม่ผิด ประมาณเนี่ยเกือบทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ย หลวงตาโทรมาว่าครูบาปูปวดท้องมากก็เลยขึ้นไปกุฏิหลวงตา แล้วคืนนั้นก็นอนเฝ้ากันทั้งคืนนะ เฝ้าก็มีหลายคนมีหลายคนเลยแหละมีแม่ใหญ่นอมมีพ่อมีแม่เพิ่น คือดูครูบาปูจะตายไหม <laughs> หลวงตาก็ถามว่าจะไปโรงพยาบาลไหมคือคนเนี่ยมันไม่ไหวอ่ะมัน ไอเราก็นั่งเฝ้าใช่ไหมอ่ะ ก็อยู่เป็นเพื่อนกัน จน จำไม่ได้ว่า2 หรือ 3 วัน ครูบาปูบอกว่าเริ่มดีขึ้นมันหายละ พอหลังจากนั้นหลวงตาก็เลยบอกว่า กูว่าบวชเลย แล้ววันนั้นจนถึงวันนี้ <laughs> ก็น่าจะสัก3 ปีกว่า ก็คือบวชเลยแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านอีกเลย
เมื่อกี้ก็เจอท่านมีโอกาสสนทนาธรรมกับท่านบ้างนะแม่ช่วงใหม่ๆเลยก่อนมาวัดเนี่ยได้ยินกิตติศัพท์ท่านโอ้โหอยากเจอแต่ก็รู้ว่าท่านเป็นคนพูดน้อยนะแม่นะแต่พอมาเจอแล้วพูดคุยท่านเป็นคนน่ารักดีแล้วก็ท่านก็เห็นสังเกตแต่ละคนนะไม่ใช่ไม่สังเกตก็โอ้โหบอกพี่หนึ่งตั้งแต่มาโน่นถึงวันนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ เราไม่เคยแบบ สนทนาธรรมกับท่านบ่อยๆนะแต่ท่านสังเกตความเปลี่ยนแปลงของตัวเรา
ก็เป็นอีกบุคคลหนึ่ง
ใช่
ที่เติบโตมาพร้อมกับบ่อน้ำพระอินทร์
ใช่
ที่เคียงข้างหลวงตามาอีกบุคคลหนึ่ง
อืม
เสียสละทั้ง แรงกาย แรงทรัพย์แรงสติปัญญา
ครับ
ศาลาที่พวกเราได้นั่งได้อาศัยกุฏิต่างๆหลายๆหลัง มาจากสติปัญญาของครูบาปู
ครับ
อาศัย คือครูบาปูเป็นหลักแต่ก็ทำร่วมกันกับหมู่คณะ
ท่านจบวิศวะ
จบวิศวะมาค่ะ
แม่แล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่อง อะไรในทุนแรงอะไรมากนะ
ไม่มีเครื่องมือเลยมีแต่
ปีนอย่างเดียว
สองมือ
เพราะผมมีโอกาสได้คุยกับทีมงานของท่านอยู่บ่อยๆนะแม่บางทีพระทำไมถึงทำงานกันได้ เพราะว่าดูลมนี่แหละแม่นะ
ใช้ใจ
ใช้ใจด้วย
ความศรัทธานี่แหละ เอาความศรัทธาต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อืม
ศรัทธาต่อความดีต่อผู้เจ้านี่แหละเป็นที่ตั้งเป็นกำลังใจให้ตัวเอง
ครับ
พี่หนึ่งคิดดูนะขนาดเราอยู่
ครับ
ข้างล่างเรายังร้อนพระอยู่บนหลังคาขึ้นตั้งแต่เช้า
ใช่ อืม
ลงทีเดียว 5 โมงเย็นเนี่ย
ครับ
โอ้ยหนูนี่อายมากเลย
และทีมงานท่านนะแม่ไม่ใช่ว่าเป็นตาสีตาสานะบางคนรวยนะ รวยแต่ว่ายอมเสียสละทิ้งมาบวช แล้วก็มาเป็นลูกมือ
หลายๆท่าน
ทีมงาน หลายๆท่าน หลายๆท่านผมเห็นโอ้โหศรัทธาความ
หลายๆท่าน อาศัยศรัทธาอาศัยใจนี่แหละ
ครับ
สิ่งเดียวที่ เราจะหลอมรวมกันคือกำลังใจคือใจ
ใช่ครับ
ที่จะ ช่วยกัน ช่วยกัน
บางท่านนี่มาจากบ้านผมเลยนะแม่ไปกราบหลวงตาที่บ้านตอนเป็นฆราวาสตอนนี้เป็นพระแล้วก็อยู่ทีมงาน ครูบาปูโอ้โหเดี๋ยวนี้ท่านแข็งแรงน้ำหนักลงยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าออกชมพูแบบยิ้มเห็นยิ้มก็บอกโอ้โหตอนนี้ดีใจมากเลยที่ได้บวช
แต่ก่ อนที่จะรู้จักกับหลวงตาก็จะเป็นทีมงาน ที่ไป
ครับ
หนองประพงที่อยู่วัดอุดม
อืมอืม น่ารักครับ ก็
มีครั้งหนึ่งที่หนูเป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำ
เออ
สร้างห้องน้ำ โดยที่เหมือนกับว่าจ่ายเงินให้ทางวัด แล้วเพื่อที่จะไปสั่งเสาบ้านครูปปูนี่หล่อเสา จนเมื่อไม่นานมานี้เองนะถึงมีโอกาสได้คุยกันว่า หนูตอนที่หนูสร้างห้องน้ำหนูเคยไปสั่งเสาที่บ้านครูปปู แล้วเพิ่งรู้จากครูปปูเพิ่งไม่นานนี้นะอาจารย์แต่ห้องน้ำมันทำเป็น10 กว่าปีแล้วครูปปูบอกว่าเสาที่เคยไปใช้ทำห้องน้ำนะตอนนั้นหรืออิฐน่ะครูปปูไม่ได้คิดตังค์ หนูก็เลยบอกโอ้คงมีเหตุปัจจัยสร้างกันมากัน หลายๆอย่างหลายๆสิ่ง
แล้วภรรยาท่านก็มาบวชนะแม่ชีภูล
แม่พูนมาบวชหลังครูปปู
ครับ
หนูไม่แน่ใจว่านานไหมจำไม่ได้
อืม ครับ
จำไม่ได้แต่ถือว่าเป็นครอบครัวธรรมะอีกครอบครัวหนึ่ง
ก็เป็น ครับผมใช่ไหม แม่ครับผมถามนิดนึงครับเพราะว่าคนปฏิบัติไปเนี่ยครูบาอาจารย์นั้นพูด ถึงในระดับหนึ่งแล้วแม่ คือให้ทำเรื่อยๆ ไม่ต้องไปเร่ง อะไรมากมายเป็นเพราะว่าอะไรครับแม่
มันไม่ได้เร่ง มันเร่งไม่ได้
ครับ
มันเป็นเอง
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคำว่าเร่งเนี่ยก็คือทานเราถึงพร้อมไหมเรามีข้อแม้กับความให้ไหม
อืม ครับ
ศีลเรามีข้อแม้กับการทำผิดไหม
อืม
ถ้าสองอย่างนี้เต็มแล้วนั่นแหละคือความเพียร
ครับ ครับ
ก็ฝึกสติไป
อืม
ดูไปดูความต่อเนื่องของใจ
ตรงนี้เร่งไม่ได้เหรอแม่แบบพอไอ้ทานศีลเต็มแล้วเนี่ย เข้าป่าได้ไหมแม่ไปแบบดูตัวเองเลยขอสัก7 วัน7 สัปดาห์อย่างเนี้ยแม่
ได้ ถ้าเราอยากลองก็ทำได้พี่หนึ่ง
ครับอืม
แต่ส่วนใหญ่เวลาเราตั้งกับตัวเองมากๆอยากมากๆเนี่ยหนูเห็นหลายๆลายเนี่ยส่วนที่ได้คือ
อืม ครับ
ได้เป็นบ้า
อ่าเพราะความอยากนะ
<laughs> เพราะเวลามันสู้กันหนักๆกิเลสมันก็สู้กลับเราเหมือนกัน
อืม
เวลาเราตั้งจะเอา เราอย่าคิดว่ามันจะเหมือนพระพุทธเจ้านะนิสัยวาสนากำลังเราไม่ถึงขนาดนั้น จะนั่งไม่ให้อะไรนะเลือดเหือดแห้งถ้าไม่บรรลุจะไม่ลุกอย่างเงี้ยเคยแล้วนะมีแม่ชีคนหนึ่ง เขาบอกว่าเขาจะเนี่ยนั่งทำความเพียรอยู่ตรงเนี้ย เขาจะไม่ไปไหน หนูก็เลยบอกเนี่ยขยับมาทำความเพียรอยู่ในร่มก็ได้ <laughs> เห็นไหม คือมันจะขาดสติไปเลยแต่ถ้าเราทำด้วยความรู้สึกตัวอยู่นะให้รู้จักตัวเองก็ลองดูก็ได้เพราะคนแต่ละคนนิสัยวาสนาไม่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยๆก็อย่าทิ้งฐาน คือศีลสมาธิปัญญาบาทฐานตัวนี้สำคัญมาก คนส่วนใหญ่ที่มันวิปลาสออกไปเนี่ยจิตที่มันวิปลาสออกไปเพราะมันทำผิดใจที่ผิดเนี่ยมันย่อมมันผิดอ่ะ เหมือนเราเนี่ยเวลาเห็นตำรวจเวลาเราทำผิดเนี่ยมันก็จะกลัวใช่ไหมอ่ะ กลัวคนอื่นรู้กลัวสร้างความกลัวขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านถึงไม่ให้ทำผิด ทีนี้การเรียนรู้ที่จะให้การเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือ มีน้ำใจต่อกันเนี่ยทานเห็นไหมพระถึงมีข้อวัดในการได้สละออกพระถึงได้มีการเขาเรียกอะไรอะปาฏิโมกข์ บอกเล่าถึงความผิดคือ ความบริสุทธิ์ของใจเนี่ยมันจะมีความอาถรรพ์อยู่ในนั้นไงทีเนี้ยมีความเหมือน ถ้าพูดถึงความแบบทางโลกก็โอ้โห เงินเดือนออกแล้วอะไร <laughs> คือพร้อมกับทุกอย่าง
นั่นก็คือให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆนะแม่นะ มีสติอยู่
คำว่าไปเรื่อยๆต้องตั้งอยู่บนฐานของศีลสมาธิปัญญาแล้วก็การฝึกสติ
เรื่อยๆครับผม
ถ้าเรื่อยๆของกิเลสเนี่ยมันจะตามใจ <laughs> มันก็จะไหลไปเรื่อยๆ <laughs> ไอ้เรื่อยๆเนี่ยมันมีเรื่อยๆในฝั่งไหนอีกนะเราต้อง ดูตัวเองให้ชัด
แม่แล้วเราต้องใช้ชีวิตประจำวันนะครับแม้กระทั่งเราอยู่วัดเนี่ยเราก็ต้องออกมาเจอผู้คนนี้ เราจะสร้างสติให้มันตั้งมั่นได้เยอะๆได้ยังไงครับแม่
จริงๆเนี่ยต่อให้นั่งอยู่อย่างเงี้ยลมหายใจมีอยู่
อืม
ทุกอย่างมีอยู่
ครับ
แต่การกลับมารู้ทำไมมันไม่ชัดนี่สิ
อืม
ทำไมกำลังสติในการรู้ไม่ชัดเพราะมันคุ้นชินกับการออก บาฐานทีนี้เราเลยต้องเหมือนทำสมถะเพื่อให้รู้ชัดในอาการเพื่อให้จิตมีสัญญาในอาการเนี่ยกลับมาเนี่ยได้แม่นจิตจำอาการเคลื่อนของการกลับได้แม่นนี่คือความรู้สึกตัวทีนี้พอมันจะรู้ไงหูได้ยินเสียงมันก็จะรู้ ตากระทบรูปมันก็จะรู้ความรู้สึกเกิดขึ้นทางพอใจจากการเห็นก็จะรู้ไม่พอใจจากเสียงก็จะรู้จะรู้ชัดในทุกๆอาการ ถ้าเราไม่ฝึกเลย เราจะไหลออกไปเลย เวลาเราตั้งใจฟังหรือเสียงอะไรก็ตามเกิดขึ้นพอเราไม่พอใจปุ๊บเราจะมองหาเลยใครพูด
อืม
อย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าเรานี่แหละออกไปรบกวนเสียงเราจะไม่เคยเห็นในลักษณะเนี้ย เราจะมีแต่ประมาณอย่ามายุ่งกับเรานะ อย่ามารบกวนเรานะเราไม่เคยเห็นเลยว่าเรานี่แหละออกไปยุ่งกับเขา <laughs> เรานี่แหละออกไปรบกวนเขาอยู่ตลอดเวลา
อย่างนี้เราจะวางสติเรายังไงไหมก็คือ ฝึกก็มีอยู่ในลมไปเรื่อยๆอืม
ฝึกอยู่ในลมไปเรื่อยๆวิธีเดียวเลยพี่หนึ่ง เกาะลมเรียนรู้รายละเอียดในลม
ครับ
เหมือนพี่หนึ่งเรียนรู้ภาษาอังกฤษนี่แหละ
อืม
พี่หนึ่งไม่ได้เป็นตั้งแต่ตอนแรก พี่หลิง <laughs> พี่หนึ่งเรียนรู้จากการอ่านการเขียนการฟัง
ครับผม อืม
อันนี้เหมือนกัน
ครับ
อยู่ปกติจิตไม่มีอารมณ์ลมหายใจเป็นยังไง จิตมีอารมณ์ลมหายใจเป็นยังไง เรียนรู้มันไปเรื่อยๆลมเบาเป็นยังไงลมหยาบเป็นยังไงลมละเอียดเป็นยังไงลมสั้นเป็นยังไงลมยาวเป็นยังไงให้มันคุ้นชินอยู่ตรงนี้คิดไปกลับมา คิดไปดึงกลับมา อย่าไปห้ามความคิดนะ
ครับ
ให้เราโฟกัสที่ลม มันคิดไปคิด100 ครั้งรู้100 ครั้งคิด1,000 ครั้งรู้1,000 ครั้ง ไปไปมามาพอกำลังสติกำลังสมาธิชัดขึ้นเราจะเห็นความคิด เกิดขึ้นแวบเดียวแล้วก็ดับลง หรือภาษาง่ายๆที่เราได้ยินกันเนี่ยเกิดดับ เห็นไหมเกิดดับไม่ใช่เห็นสิ่งอื่นนะเห็นความคิดนี่แหละเกิดขึ้นดับลง ดับลงเพราะกำลังของสติเราไม่ได้ไปพยายามดับมันนะแต่การที่มันคิดแล้วเราเห็นเรากลับมารู้สึกตัวเนี่ยความคิดนั้นจะดับลง แล้วมันก็คิดใหม่ เราก็รู้ใหม่ จนความรู้ตัวเนี้ยเต็มทีเนี้ยเหมือนเต็มแน่นอยู่ทั้งตัวหรือทุกอนูของความรู้สึก ความคิดเนี่ยมันจะเหมือนแมงหวี่ทีเนี้ยคือมันเล็กอ่ะ คือมันไม่มีอิทธิพลกับเราในความรู้สึกแค่เราเอาความรู้สึกชำเลืองเนี่ยในภาษาเนี่ยเหมือนมันอายนะมันจะหลบไปเลย มันจะหายไปเลยอ่ะ เราจะไม่ได้ใช้กำลังอะไรกับมัน แล้วมันก็จะเหลืออีกความคิดที่เป็น อนุสัยที่มันเนื่องกับเราจริงเราจะเห็นทีเนี้ยว่าเราคล้องกับอะไร อะไรที่เหลืออยู่ อะไรที่หายไปเนี่ยมันจะรู้ชัดหมดเลย
นั้นผลของการปฏิบัติตรงนี้คือ โอ้ทุกข์น้อยลงนะแม่นะ
ทุกน้อยลงสิพี่หนึ่ง
ใบหน้าเราจะยิ้มแย้มแจ่มใสมาความเบา
ใช่ ใช่
นะฮะความเบาที่มันเกิดขึ้นกับใจเราเนี่ย
มันเลิกแบก
อ่าครับ
มันเลิกยึด มันไม่ต้องการความเข้าใจจากใครแล้ว
ครับผม
เพราะมันเข้าใจตัวมันเอง
อืม
แต่ก่อนเนี่ยมันต้องการทุกอย่าง ทั้งวัตถุความรู้สึกความเข้าใจทำไมเขาว่าทำไมเขามองเราอย่างนี้
ให้
มันแสดงอาการอยู่ตลอดเวลาแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเพื่อให้เรารู้นะ แต่เพราะกำลังสติที่มันไม่เพียงพอรู้ไม่ทัน เลยไปพยายามเอาความเข้าใจจากข้างนอก แต่เมื่อใดต่อให้ได้ดั่งใจเข้ามา อาการเรียกร้องตัวเนี้ยไม่มีทางหายไปนะ จะเรียกร้องขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆยิ่งใครอยู่ใกล้ก็จะเรียกร้องเอาจากคนนั้น เราจะสังเกตเห็นอาการทีเนี้ย สังเกตสิ่งพวกนี้แหละ เราจะเริ่มเห็นว่ามันเรียกร้องน้อยลง
แล้วเราทิ้งได้ง่ายขึ้นนะแม่
ใช่พี่หนึ่ง
เราทิ้งได้ง่ายขึ้นของอะไรเนี่ยเราจะไม่เอาเลย เรา
จริงๆอ่ะหนูว่านะมันไม่ใช่ทิ้งได้ง่ายขึ้นมันเห็นความจริงว่าไม่มีอะไรที่มันจะยึดถือไว้ได้จริงๆมันไม่ได้ทิ้งเลยนะแต่เนื้อแท้จริงๆคือมันพยายามยึดยังไงมันก็ยึดไม่ได้
อ่า ครับ อืม
เพราะเนื้อแท้เนี่ยถ้าเราดูเห็นมันด้วยกำลังของสติแม้แต่ความรู้สึกทุกอย่างเกิดแล้วหลับเกิดแล้วหลับ
ครับ
เกิดแล้วดับ
ใช่ไหม
มันก็วางของมันเอง
เกิด หลับนี่เรา
ก็นี่แหละก็คือผลก็คือส่วนตัวผมนะแม่ก็คือเหมือนว่าอะไรที่เคลียร์ได้ก็เคลียร์ เพื่อไม่ให้ใจเราเนี่ยไปคล้อง
ถูกต้องพี่หนึ่ง
เพราะว่าเราเนี่ยเริ่มมีความใจมันสบายใจมันเบา มันไม่อยากได้อะไรไปมากกว่านี้แล้วไง
พี่หนึ่งให้หนูนะ
<laughs> คือก่อนมาถึงตรงนี้มันก็หมดแล้วไงแม่มันก็หมด <laughs> มาถึงตรงนี้มันก็หมดไปเยอะหมดจนไม่รู้จะหมดยังไงแล้ว
มันเป็นวิธีที่ถูกต้องเพราะเมื่อใดที่เราไม่เคลียร์ตัวเอง ความคล่องของใจใจเราก็จะผูกหนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อใดที่เราเริ่มเคลียร์ เคลียร์ตอนที่ยังมีโอกาสเคลียร์คืออย่าให้มันเข้าไปคล้องเพิ่ม ตัวเก่าก็พยายามเคลียร์ออกเคลียร์ออกไม่ใช่ว่าไอ้เงินของเก่าก็ไม่ใช้ของใหม่ก็เอาเข้า <laughs> โอ้มันจะหมดได้ยังไงทีเนี้ย ถ้าเมื่อใดที่เราหยุดสร้างเหตุใหม่เราไม่กู้เพิ่มอ่ะ เราใช้ออกไปเคลียร์เคลียร์ออกเคลียร์ออกเคลียร์ออก เมื่อใดที่มันเคลียร์ออกความเบาก็ย่อมเกิดขึ้นนี่แหละคือปัจจตัง นี่แหละคือ ผลของการปฏิบัติที่ไม่ต้องถามใครเลย เราจะเห็นผลได้ในปัจจุบัน เมื่อใดที่เราอยู่กับปัจจุบันนะพี่หนึ่ง อนาคตก็ไม่มีนะ อดีตก็ไม่มีนะ แต่เมื่อใดที่เราอยู่กับอดีต หรืออยู่กับอนาคต ปัจจุบันก็หายไปด้วยนะ นั่นแหละนี่แหละคือวิธีการแต่ทำยังไงมันจะลงปัจจุบันได้ทีเนี้ย วิธีเดียวถ้าจะพูดด้วยนัยยะของภาษาเนี่ยมันใช้คำว่าปัจจุบันได้นะแต่ในเรื่องของสภาวะจริงๆปัจจุบันก็ไม่มีจริงทีเนี้ย มีแค่สภาพรู้ ทุกอย่างเกิดขึ้นผ่านมาผ่านไปไหลกันอยู่อย่างเงี้ย แต่เรากลับไปเป็นเจ้าของพยายามจะล้างทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ดั่งใจเรา พยายามจะรักษาแต่เราไม่พยายามทำความเข้าใจ อยากเกิดแต่ไม่อยากตาย อยากเกิดอยากรวยไม่อยากป่วยไม่อยากแก่เห็นไหม แต่ทุกอย่างเป็นภายใต้กฎของธรรมชาติเกิดย่อมมีแก่เจ็บตาย เขาพ่วงโปรมาให้แล้ว
ช่วงหลังๆพอมาได้ใกล้ชิดหลวงตาในแม่โดยเฉพาะการขับรถนะครับแม่ ผมชอบมากเลยยิ่งขับนานขึ้น9ชั่วโมง10ชั่วโมงผมชอบเพราะว่ามีเวลาอยู่กับตัวเอง มีสตินั่นแหละแม่ที่ หลวงตาไม่เคยถามผมเลยให้มันจะถึงกี่โมงวะอะไรต่างๆเพราะท่านปัจจุบันตลอดแล้วการที่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยเราไม่ต้องไปกังวลเลยเราจะขับรถตาม
ใช่ใช่ใช่ หลวงตาอยู่กับปัจจุบันจริงๆพี่เนี่ย
คือก็ใครจะแซงใครจะกดแตรอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีผลเลยแม่เราจะเป็นผู้ยอมตลอดเพราะเราไม่เอาเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเฮ้ยจะต้องถึงเวลานี้ไม่มี
ใช่
นี่คือผลดีเลยนะแม่
แต่ถ้าสมมุติวันนี้จะออกตี 4นะเนี่ย
ใช่แต่ว่า ก็เดาหลวงตาไป จริงๆท่านหลอกล่อแม่ เพราะบางทีท่านบอกว่าเนี่ยมีตำรวจทางหลวง จะคอยนำท่านใช่ไหม
อืม
จะถามท่านจริงๆท่านไม่ชอบ ท่านก็บอกว่า7 โมงก็จะมาเตรียม7
อืม
โมงแต่หลวงตาออกตี 5อย่างเนี้ย
<laughs>
<laughs> หลีกเลี่ยงคือท่านจะไม่ให้ใครมาเดาเวลาท่านว่าท่านจะทำอะไรยังไงออกกี่โมงอะไรเนี่ยจนทุกคนก็เขวเหมือนกัน
มีครั้งหนึ่งหนูครั้งแรกเลยนะพี่หนึ่งครั้งแรกจริงๆมาอยู่กับหลวงตาขึ้นมาอยู่กับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ใหม่ๆนะ หลวงตาจะพาไปร้อยเอ็ดไป แม่ติ๋วคือแม่ของหลวงตาป่วย ก็เลยนัดพวกหนูนี่ตี 4นัดตี 4นะ ประมาณ6 ทุ่มหลวงตามาบีบแตรแล้ว 6 ทุ่มอ่ะพี่หนึ่ง แต่ดีนะช่วงนั้นน่ะหนูนอนไม่ได้หนูนอนไม่หลับหนูจะเป็นคนที่ถ้ามีงานอะไรหรือมีอะไรที่จะไปหนูจะกังวล หนูเลยเตรียมของเสร็จเรียบร้อย แต่พี่ที่อยู่ด้วยกันอีกคนหนึ่งยังงัวเงียงัวเงียอยู่เลยอ่ะก็เลยเห็นว่าโอ้หลงเริ่มเรียนรู้ละทีเนี้ยว่าอ๋อท่านเป็นอย่างนี้ เราเวลาจะอะไร แม้แต่การจะไปอะไรต้องโอ้โห
ใช่แม่ล่าสุด ครูบาฉ่ายจะไปด้วย
อ่า
ท่านไลน์มาถามพี่หนึ่งหลวงตากี่โมง ครูบาครับผมไม่ทราบครับแต่ว่าเย็นนี้แหละครับขอเวลา confirm ที่แน่นอนโอ้โหครูบาฆ่าผมเลยดีกว่าครับ <laughs> ผมไม่รู้จะไปคาดคั้นหลวงตายังไงเวลาที่แน่นอน
เวลาที่แน่นอนคือไปขึ้นรถ
นั่นแหละ คือเราจะรู้คร่าวๆว่าเราจะใช้เวลาในการเดินทางกี่โมงกี่ชั่วโมงนะแม่ ก็พอกะคร่าวๆแต่ไม่เป๊ะ
ค่ะ
นั่นแหละประมาณชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง ก่อนหน้านะเราจะ
หนูถึงบอกว่าเวลาเนี่ยอย่าได้อยู่กับหลวงตาอย่างเงี้ยเราได้เรียนรู้อะไรแบบ
คำนวณได้
เหนือสัญญาเราทุกอย่างเลยนะพี่หนึ่ง
ทุกอย่าง
ถือว่าเป็นวาสนา
ถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาแชร์กันอย่างนี้แหละแม่ของมุมน่ารักอะไรของหลวงตาก็มีเยอะ นะครับ
40 นาทีแล้ว โอเค ฝากติดตามครูปปู 1 ทุ่มพรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะครับ
สาธุ
สาธุ แล้ววันอังคาร
ก็น่าจะจันทร์อังคารค่ะ